หวัดดีนี่ม้าเองนะวันนี้เนี่ยม้านี่จะมีสูตรอันหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ไปกินไปชิมไปมาที่บ้านม้าเนี่ยไปกันมาหลายหนที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนเปิดนี่คิวยาวเลยนะแล้วม้าก็ไปกินกันที่โน่นแล้วก็สั่งมากินกันที่บ้านวันนี้ม้าก็อยากจะรู้ว่าสูตรที่ร้านที่ Haidilao ที่ม้าไปกินไปชิมทั้งสั่งมากินเนี่ยมันมีอะไรบ้างถึงแม้อาจจะเหมือนมั่งหรือไม่เหมือนมั่งแต่ว่าเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเขาแต่ว่ารสชาติแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะก็ไปปรับสูตรของแต่ละบ้านให้เข้ากันวันนี้ม้าก็จะมาแกะสูตรน้ำซุปของ Haidilao ดูซิว่ารสชาติหรือว่าเครื่องปรุงเขามีอะไรบ้างมีเยอะแยะขนาดไหนมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เครื่องปรุงเขาก็มีไม่ได้เยอะนะแต่ก็นี่ไงประมาณนี้น้ำมันงาซีอิ๊วขาวพริกแห้ง แล้วก็มีเกลือสมุทรนี่สำคัญที่สุดก็คือพริกแกงของหม่าล่าที่เขามีขายทั่วๆไปนะแต่ละสูตรแล้วเราก็มาปรับดูอันนี้เนี่ยนะพอเวลาชิมมันไม่เหมือนกับน้ำพริกเผาบ้านเราเลยนะดูเหมือนหน้าตาเหมือนแต่ว่าเวลากินแล้วถึงจะรู้ว่าอันนี้มันรสชาติของหม่าล่าโดดเด่นมากเลย แล้วก็มีพวก เครื่องทั้งหลายก็มีทั้งผักชีใบกังวานลูกจันลูกอะไรเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยดูสิ แล้วก็มีเก๋ากี้ด้วยที่จริงอาหารจีนนี่ดีอย่างนึงนะมันมีเครื่องเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเครื่องเทศที่บำรุงแล้วก็มีน้ำตาลกรวด สูตรของม้าเนี่ยมาทั้งหมดเลยนะก็ไปปรับสูตรของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะมาดูซิว่าม้าจะทำอะไรบ้างไป แล้วม้าก็ตั้งกระทะไว้ก่อน ใส่น้ำมันงาไปก่อนน้ำมัน ให้มันหอมนี่เสร็จแล้ว เนี่ยน้ำมัน แล้วม้าก็ใส่เครื่อง เวลาเราใส่เครื่องเนี่ยนะเราก็ดูนะว่าบ้านเราเนี่ยจะใส่หม้อเล็กหม้อใหญ่ขนาดไหนเครื่องก็ต้องกะตามนะก็ผัดลงไปก่อนให้ได้กลิ่นก่อน ผัดให้เหลืองเนี่ยให้เครื่องจนกลิ่นหอมออกมาตอนนี้กลิ่นมันหอมละ หอมละ แล้วม้าก็ใส่ซีอิ๊วขาว เวลาใส่ลองก่อนนะแล้วก็ใส่ น้ำตาล แล้วก็ใส่ เกลือนี่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เพราะว่าในน้ำซุปเนี่ยมันก็มีความเข้มข้นของมันอยู่แล้วแล้วม้าก็ใส่พริกลงไปนะ ตอนนี้ม้าก็ต้มซุปเอาไว้แล้วตั้งแต่เช้าเลยแล้วม้าก็เติม ใส่ลงไปนิดหน่อย ให้มันแบบเหมือนกับโอ้โหดูที่มีเนี่ยเห็นน้ำมันขึ้นมาเลยตอนนี้ พอเสร็จแล้วม้าก็ใส่พริกแกงลงไป หอมมากตอนนี้ มันก็เดินอยู่ที่เสฉวนเลยนะนึกถึงตอนที่ไปเดินที่เสฉวนแล้วไปเจอกับหมีแพนด้าเลยนะเนี่ย เชียงใหม่ก็เนื้อเป็นมณฑลของมณฑลเสฉวนไปแล้วเนี่ยเดินไปไหนอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะเจอแต่หมาล่าหมาล่า เสร็จเรียบร้อย พอผัดจนหอมแล้วได้ที่แล้วเนี่ยนะเรามาต้มน้ำซุปไว้เลยนะตั้งแต่เช้าน้ำซุปต้มกระดูกหมูแล้วก็มาก็มาเท ลงไปในน้ำ อร่อยไม่อร่อยมันก็อยู่กับที่น้ำซุปนี่แหละวันนี้มาใช้เอียวเล้งเอียวเล้งแปลว่ากระดูกสันหลัง กลิ่นหอมมาก หลังจากที่มานะผัดเครื่องปรุงของหมาล่าทั้งหมดแล้วนะลงมาในน้ำซุปกระดูกหมูที่ม้าต้มเอาไว้แล้วเนี่ยตอนนี้ม้าก็จะมาทำน้ำจิ้มสูตรของน้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากม้าก็มีน้ำส้มสายชูแล้วก็มีต้นหอมน้ำส้มสายชูที่ม้าตักเอาไว้แล้วเนี่ยเครื่องปรุงก็อยู่ในตามที่ม้าเขียนเอาไว้อยู่ตรงนี้นะที่จริงไอ้สูตรนี้เนี่ยนะใครชอบแบบไหนก็เยอะใส่ต้นหอมเยอะก็ใส่ลงไปนะแล้วก็ใส่พริกแต่ม้าชอบพริกเยอะๆเนี่ยสูตรนี้ก็อร่อย นี่ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเลยลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำซุปที่ม้าต้มเนี่ยมันมีน้ำมันลอยไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็เทลงไปเลย นี่ มันๆเลย เวลาจิ้มกับเนื้อนี่อร่อยสุดๆนี่ ทำไมคนนิยมหมาล่ารู้ไหมเพราะว่ากลิ่นของมันเนี่ยมันอยู่ปากซอยนะท้ายซอยก็ได้กลิ่นทำให้อยากกินมากเลยนะเนี่ยเครื่องเทศที่นี่เยอะจริงแต่เวลากินมันไม่ได้แรงมากนะความอร่อยของมันก็คืออยู่ตรงที่ทำให้เราลิ้นเราเหมือนกับมันชาไปนิดหน่อยรสชาติมันมีทั้งความเปรี้ยวความหอมของกลิ่นน้ำซุปแล้วก็มีทั้งต้นหอมกระเทียมตัดกับหมาล่าที่เวลาเราจุ่มลงไปเนี่ยมากินเนี่ยโหรสชาตินี่เข้มข้นมากถึงอันนี้เนี่ยเป็นรสชาติของคนที่ชอบเครื่องเทศแล้วก็กลิ่นหอมของหมาล่าเนี่ยกลิ่นมันโดดเด่นมากเลยอร่อยปะเดี๋ยวเราไปจิ้มกับน้ำจิ้มของเราดีกว่า เสร็จแล้วชาบูหมาล่าของหม่าม้า การกินชาบูหมาล่าเนี่ยมันจะกินคนเดียวก็ไม่อร่อยวันนี้ก็เลยชวนทีมงานมานั่งกินร่วมกันดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงกินกันเป็นหมู่คณะแล้วอารมณ์มันจะเหมือนกับงานปาร์ตี้ไหมมากินกันเร็วๆเหมือนงานปาร์ตี้เลย หมาล่านี่จริงนะกลิ่นมันหอมนะใครนึกว่าเครื่องเทศมันกลิ่นฉุนแต่เวลากินแล้วมันเข้ากันมากเลยมันกลิ่นหอมอร่อยสุกแล้วจะจิ้มมันก็อร่อยแล้ว กลิ่นเครื่องเทศหอมเหมือนกับที่ร้านเขาเลยได้กลิ่นของหมาล่าขึ้นมาเตะจมูกเลยนะแล้วยิ่งเวลาเอาหมูเนี่ยจุ่มลงไปเนี่ยโอ้รสชาติสุดยอดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มเนี่ยกินแล้วเป็นยังไงบ้างแหละ
รสชาติมีความใกล้เคียงที่ร้านเลยนะคะมาม่าเป้ว่าอร่อย
นะ เพราะว่าเครื่องปรุงเนี่ยนะเหมือนกับทุกๆอย่างเลยนะมันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆอะนะ เดี๋ยวชิมที อร่อยไหมกินทิ้งคนเดียวได้หมดชาม กินหมาล่าเลยนะได้กลิ่นของหมาล่าเลยน้ำซุปเนี่ยยิ่งน้ำซุปของม้าที่ต้มด้วยกระดูกหมูนี่นะโอ้รสชาติหอมอร่อย วันนี้เนี่ยที่สูตรมาทั้งหมดที่ให้ก็คือ ใกล้เคียงกับของที่ร้านมากเลยนะแต่ถ้าจะให้ความเข้มข้นรสชาติดั้งเดิมเนี่ยก็ไปนั่งกินที่ร้าน Haidilao ดีกว่านะเพราะว่าเขามีความรสชาติมาจากเมืองจีนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สุดท้ายแล้วก็คือต้องไปนั่งกินที่ร้านเขาจะได้บรรยากาศของความเป็นจีนด้วยวันนี้มาก็ bye bye ไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้มาด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนไปเรามากินกันเลยลาไป2หนแล้วนะ ลาแล้วลาแล้วกินกันเลยนี่โอ้อร่อยนะ กินเป็นยังไงหอมเนาะกินหอมมาก